วันที่ 1 เมษายน 2563 มีเงินเข้าบัตรคนจนสูงสุด 800 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ ก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ซึ่งในวันที่ 1 เมษายน 2563 ก็จะมีวงเงินเข้าบัตร 2 รายการด้วยกันนะคะ สูงสุดที่ 800 บาทเลยนะคะ เงินที่จะเข้านะคะก็คือเงินในการรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ คนละ 200 บาทถึง 300 บาทนะคะ คนที่เคยได้ 200 บาทก็จะยังได้รับ 200 บาทเหมือนเดิมนะคะ คนที่เคยได้รับ 300 บาทก็จะยังได้รับ 300 บาทเหมือนเดิมเช่นกันนะคะ ก็สามารถนำไปรูดซื้อสินค้าได้นะคะ ซึ่งในเดือนเมษายนนี้ก็สามารถใช้บัตรคนจนได้เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปในวันที่ 1 เมษายน 2563 นะคะ ก็จะมีวงเงินเข้าอีกหนึ่งรายการด้วยกันนะคะจำนวน 500 บาทนะคะ นั่นก็คือเงินค่ารถโดยสารสาธารณะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถไฟฟ้า รถบขส ก็จะได้รับจำนวน 500 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คนที่ได้รับ 2 รายการนี้นะคะ รวมกันแล้วก็จะเป็นเงินอยู่ที่ 800 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งในวันที่ 1 เมษายน 2563 พ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนก็จะยังใช้บัตรได้เหมือนเดิมในการไปรูดซื้อสินค้าได้เหมือนเดิมเช่นกันค่ะ